ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบ อ่า live stream ผ่าน Twitch ด้วยความละเอียด สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ อ่า ทำการทดสอบ โดยใช้โปรแกรม xsplit ตั้งค่า bitrate อ่า ตั้งค่าการ encode ด้วย h สองหกสี่
New killing machines, like the tank,
โดยใช้การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์
changed the shape of the war overnight.
เก้าเจ็ดศูนย์
Luckily, they were mostly on our side.
แรม หกจิก นะครับ
Mostly.
โดย อ่า bitrate ตั้งค่า bitrate อยู่ที่ สี่พัน นะครับ bitrate สี่พัน นะครับ ตอนนี้ยังไม่พบการอาการ drop ของ bitrate นะครับ bitrate ยังคงที่อยู่นะครับ อ่า อันนี้เป็นการทดสอบใช้ resolution ของ xsplit อยู่ที่ สองห้าหกศูนย์ นะครับ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับ เป็น ultrawide monitor มีการ ไม่แน่ใจว่ามีการ drop frame rate ไหมเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอดูหลังบ้านหน่อยโอเคครับ อ่าไปที่ xsplit กัน อ่า มีการ drop frame rate นิดหน่อยเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ผมพบมา สามสี่ วันละ ในช่วงนี้ วันนี้คือวันที่ สิบห้า เดือนห้า นะครับ สองห้าหกสาม อ่า จะพบว่าผมตั้ง bitrate ของ xsplit เนี่ย เดิมทีผมตั้งไว้ที่ หกพัน ไม่สามารถ run ได้เลยที่เซิร์ฟเวอร์ Bangkok นะครับ อ่า ก็เลยตอนนี้ก็เลยปรับ bitrate ลงมาเหลือประมาณ สามพัน บ้าง สี่พัน บ้าง โอเคครับ ตอนนี้ก็ไม่พบปัญหา frame rate drop อะไร แต่ถ้าเกิดตั้ง frame rate ไปที่ประมาณ หกพัน bitrate ไม่ใช่ frame rate bitrate ไปที่ประมาณ หกพัน อ่า ก็จะมีอาการ drop frame rate ประมาณนี้นะครับ drop frame ไม่ใช่ drop frame rate drop frame โดยประมาณนะครับ นี่ผมก็จะทิ้งวิดีโอไว้ให้มันเล่นสักพักหนึ่งเพื่อตรวจสอบว่าวิดีโอมีปัญหาอะไรไหมในการเล่น อ่า ในความละเอียดแบบ ultrawide 21ต่อเก้า นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่เป็นการ setup โดยใช้โปรแกรม xsplit นะครับ โดย encode โดยการ์ดจอนะครับ h.264 bitrate อยู่ที่ สี่พัน frame rate อยู่ที่ หกสิบ frame rate per sec นะครับ ยังไม่พบอาการกระตุกใน live stream ใดอย่างใด โอเคครับ ก็ภาพก็อาจจะมี
Instead of adventure, we found fear.
เรื่อง ความละเอียดของภาพก็
And in war,
ลองพิจารณากันดูนะ ครับ แต่อันนี้นี่คือ
the only true equalizer
frame rate ค่อนข้างนิ่ง
is death.
ไม่มีการ drop frame rate แต่อย่างใด โอเคครับ ผมจะปล่อยให้ stream เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบ อันนี้ผม live ลง twitch นะครับ อ่ะมีการ ภาพแตกนิดหน่อย <coughs> จะยังลื่นไหลปกติใช้ได้ โอเคครับ อ่ามีการกระตุก นะครับ น่าจะเป็น drop frame นะครับ นั่นไงครับ มีการ drop frame อันนี้ผมว่าน่าจะมาจาก เซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์น่าจะมีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมเป็นมาสักพักแล้ว อืม โอเคครับ งั้นจบวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอเคงั้น สวัสดีครับ